สวัสดีเจ้า เจ๊านี่ก็เป๋นเด็กชงกาแฟเนาะ แต่ว่าทำกับข้าวเหนื่อยแล้ว วันนี้ลูกพี่ก็มาเปลี่ยนนะคะ สมศรีก็จะขัดหม้อ แต่ว่าบ่ได้ขัดหม้อสักกำ ฝัง ได้แต่ล้างอย่างเดียว บ่ได้ขัดนี่นะ วันนี้ก็เลยขัดเจ้า ให้มันสะอาดสะอ้านหน่อย บ่ไหว มันรับไม่ได้ <laughs> ล้าง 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 ถู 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 วันเดียวก็เป๋นอันเนี้ย เป๋นในกระสนิมนี่มันเป๋นกาแฟเนาะ พอมันแห้งแล้วมันก็จะดำ กาแฟมันติดอี้เนี่ย เสร็จแล้วสมศรีก็จะมาชงกาแฟเจ้า ชงกาแฟแต่เช้า เข้าห้องประชุม อันนี้โต๊ะรถเข็นตะวา ตี้สมศรีชงไปตะวาหันปะ มันหนัก วันนี้สมศรีก็เลยต้องมาเก็บนะคะ นี่เขาเข็นมาไว้แล้ว สมศรีก็ต้องมาเก็บ ล้างเหยือกกาแฟ <laughs> ล้างเหยือกกาแฟจ๋นปอใค่ฮาก ว่าสุมาเต๊อะวันเนี้ย มันกลิ่นกาแฟมันแรงเนาะ มันเป๋นกาแฟสดไง อีสมศรีก็ล้างๆ ถอกๆ ล้างๆ ถอกๆ <laughs> หมุนซ้ายหมุนขวาอยู่ตะนี้แหละ ถ้าวันไหนบ่ได้ทำกับข้าวจะวนเวียนอยู่ตะเนี้ยเจ้า อันนี้อาหารเจ๊าห้องประชุม เสร็จแล้วก็มาจ้วยลูกพี่ ชงกาแฟไปก่อนตอนเลยนะอีสมศรีอะ เสร็จแล้วก็มาจ้วยลูกพี่ อันนี้คืออาหารวันนี้เจ้า อาหารบุฟเฟ่ต์วันนี้เนาะ อันนี้คืออาหารร้อน ก็จะมีแก๋งเคอรี่ กับข้าว กับแก๋งไก่ตะวาตี้สมศรีมีเนาะ ก็เอามาอุ่น เสร็จแล้วก็มาทำขนมปังเจ้า ใส่ยีสต์ลงไป ใส่น้ำลงไป ทำขนมปังไว้วันพูก ทำแป้งมันเนาะ แล้วก็ใส่น้ำผึ้งลงไป ใส่แป้งข้าวโพดเจ้า อันนี้สมศรีทำนัก สมศรีกำตวงแล้วเนาะ สมศรีทำบ่อยแล้ว แล้วก็ใส่น้ำมันตวยนะเจ้า ใส่แครอท ใส่แครอทลงไป ใผอยากใส่เม็ดธัญพืชหรืออะหยังก็ได้ ใส่ได้หมดเลยเนี่ย สามารถใส่ได้หมดทุกอย่างนะคะ ทำแป้งขนมปังเนาะ เสร็จแล้วก็ใส่แป้งลงไป ใส่แป้งเสร็จแล้วก็ใส่เกลือ พอสมศรีทำทุกวันแล้วมันชินมือแล้วเนาะ ก็เลยบ่ได้อะหยังนี่ บ่ได้ตวงนะคะ ว่าจะต้องใส่เต้าใด อันนี้มันแฉะไป ก็ใส่แป้งเพิ่มเจ้า ปั่น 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 เสร็จแล้ว เฮาก็จะเอาออกใส่ถังไว้เนาะ เพราะว่าต้องเอาใส่ตู้เย็นไว้ พรุ่งนี้เจ๊าถึงจะเอาออกมาทำนะคะ จะทำค้างคืนไว้เลยเนาะ อันนี้จะได้สามถังนะ สามถังใหญ่ๆ เสร็จแล้วก็จะทำแหมอันนึ่ง จะทำแหมสามถังเจ้า เพราะว่ามันบ่ปอเนาะ คนมันนัก ใส่น้ำลงไปเหมือนเดิมเจ้า ใส่ยีสต์ลงไป ทำประมาณ 10 โลอะ แป้งประมาณ 10 โล ตี้ทำนี่นะ ใส่แป้งข้าวโพด ใส่น้ำมันเหมือนเดิมเจ้า ใส่น้ำผึ้ง กระสอบแป้งหั้นกระสอบละ 10 โลน่ะ สมศรีก็ใส่ประมาณ 10 โลนี่แหละ 9 โล ประมาณ 9 โล พอไต่นึ่ง 10 โล มันจะเหลือประมาณกิโลนึ่งแป้งนะ อันนี้ปั่นหื้อยีสต์ละลาย เสร็จแล้วก็ใส่แป้งลงไป ใส่แป้งลงไป เสร็จแล้วสมศรีก็จะใส่สี อันนี้สีออกดำๆ เนาะ ให้มันเป๋นสีจะได้นี่ ให้มันเป๋นสีขาวสีดำ สีก็สีรุ้ง แต่มันบ่ใจ้นะคะ แค่นี้แหละ เสร็จแล้วก็เอาใส่ถัง นี่แหละ บางคนบอกว่าสมศรีใส่ถุงมือ เนี่ยขนมปังมันใส่ถุงมือบ่ได้นะคะ คนทำขนมปังเปิ้นจะบ่ใส่ถุงมือ ทุกคนค่ะ เขาจะบ่ใส่ถุงมือเนาะ อันนี้สามถัง สี่ถัง ห้าถัง หกถัง หกถังสำหรับพูกนี้เจ้า ก่อนจะกลับบ้านกะมาชงกาแฟแล้วก็เอาเค้กไปหื้อห้องประชุมแหมกำ อันนี้รอบสุดท้ายแล้วเนาะ กาแฟรอบสุดท้ายเจ้า กับเค้ก คลิปนี้ก็จบแค่นี้แหละ ขอบคุณทุกคนเจ้า กรุณากดไลก์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ